ถึงทุกคนที่เจอวิกฤต ไม่รู้เรื่องนี้จะจบลงเมื่อไหร่ นี่ก็จะหมดปีแล้ว มันแย่ที่สุดในชีวิตเลยเนาะ ไม่รู้ว่าตอนนี้ทุกคนเสียอะไรกันไปบ้าง แต่ยังไงก็อย่าเพิ่งหมดหวังนะ เชฟวันเคยทำงานในภัตตาคารหรูๆ ก็ต้องปรับตัว มาหัดขายอาหารบนรถเข็น ไม่มีผู้ช่วย ไม่มีแอร์เหมือนแต่ก่อน ตอนแรกแกก็เขินๆ แต่แกบอกว่าไม่มีกินเขินกว่า พี่เติร์กเจ้าของบาร์ถูกสั่งปิด เลยต้องปรับร้านมาเริ่มขายกาแฟ จริงๆพี่เขาเองก็ไม่ได้เดือดร้อนเท่าไหร่ แต่ก็นึกถึงลูกน้องที่ยังต้องรับผิดชอบอยู่ พี่นศพล เสียอาชีพช่างในเมืองไป แกบอกว่าเครียดไปก็เท่านั้น เรื่องมันเกิดขึ้นแล้ว เลยคิดกลับบ้านไปทำสวน เอาความรู้ช่างมาปรับเล้าไก่ ทำเป็นคอนโดไก่ สร้างรายได้ดีกว่า ฝ้ายแค่อยากจะบอกทุกคนว่า ไม่ต้องกลัวนะ เราทุกคนมีสิ่งพิเศษที่ธรรมชาติให้มา นั่นคือ การปรับตัว เราจะปรับตัวได้เอง เรียนรู้ได้เองทำมันได้เอง และผ่านมันไปได้เอง ฝ้ายเอง ก็ต้องปรับมันมาทั้งชีวิตเหมือนกัน
มาแล้วทุกคน มาแต่งหน้ากันเลยดีกว่านะคะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนาะฝ้ายก็จะใช้แปรงในการลงแป้งพัฟในวันนี้
ไม่ว่าเราจะเสียอะไรไปแค่ไหนก็ตาม ถ้าคุณเสียงาน เสียเงิน หรือกำลังเสียใจ หมดหนทางอยู่ในตอนนี้ ขอแค่ใจสู้ และอดทน อีกไม่นาน สมอง ร่างกาย และสัญชาตญาณ จะพาเราดิ้นรนผ่านมันไปได้เอง ถ้ายังไม่สูญเสียลมหายใจ เชื่อเถอะ ยังไงคุณก็จะรอด